วันนี้เราจะทำอะไรกันครับ
ทำคัพเค้กครับเป็น
อ่า
สตรอเบอรี่คัพเค้กวาเลนไทน์
เอ๊ะทำวาเลนไทน์สองคนเหรอคู่นี้ยังไงเอ่ย ทุกคนได้กลิ่นอะไรไหม อะไรเราสองคนทำอะไรกันไม่เห็นชวนเลย
กินอะไร
ไม่เรามีพิรุธนะ เราจะทำกันสองคนเหรอมาสิเดี๋ยวช่วยทำโอเคโอเคเริ่มทำกัน
เขาบอกให้ร่อนแป้งก่อน
อ่ะลองดิ
อันไหนลองร่อน
ไม่ก็เอาเบาๆนี่ อ่อนโยนหน่อยพี่เต้เราเป็นแบบว่าผู้ชายแบบว่า
เต้มัน เดี๋ยวเราเอาเนยครับใส่กับน้ำตาล
อือหือ
บอกให้ตี
เนย เฮ้ยเขาจับกันด้วยอ่ะแม่
ไม่ตีเนยตีเนย
ต่อ
อุ้ย
ใคร
ทำมาจากสมอง
ยิงอะไรไม่ยิงไม่น่าอร่อยใหญ่เลย
ยิงอะไรไม่ยิงไม่น่าอร่อยเลยเนี่ย
สวยงาม
มันต้องเป็นเศษเล็กๆไง
เศษเล็กๆที่เรียกว่ารักปะเศษเล็กๆที่เรียกว่ารักปะ
แล้วให้ใครเทไม่ให้ ให้คนที่เทผงตลอดเวลาเท
มือสั่นนะไปคนไอ้โรคช่วงนี้นอนน้อยมือสั่น
อ๋อเต้มึงอยากเกรงใช่ไหม
เออเก่งเนาะ
เขาเขินเวลาเขาอยู่กับพี่คีดไงพี่นิว
อยู่ในกล้องอ่ะเขินอะไร
เออเก่งมากเลยอะ
แบบว่าพี่เต้เขาบอกอยู่เวลาอยู่กับพี่คีดแล้วเขาไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่
ไอ้นี่ก็ชงเก่งซื้อไม้พายให้เป็นรางวัล
จริงๆอันเนี้ยเข้ามาเพราะว่าแบบเป็นสาววายอะไรอยากทำงานในวาบี
เป็นกระบังเรือ อ๋อ
ไหนชิมดิอร่อยบอก
มันชิมไม่ได้ตอนนี้นะ
กินไม่หรอ
เออ
เดียว
เดี๋ยวไปเหรอ
เป็นไง อร่อยไหมอ่ะถาม
อร่อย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 หวานหวาน
พี่เต้ทำของพี่นิวพัง
พี่เต้
เต้
พี่เต้
หลักฐานนะครับทุกคนว่าเต้ทำของพี่นิวพัง
พยุงไม่ได้ทำ
ใครเป็นคนทำ
พยูนไม่ได้ทำ ผัดกันชิมมะล่ะผัดกันชิมมะล่ะ
โอ้ my god อร่อยครีมอร่อยด้วย
นี่
กระดาษไปด้วยกระดาษด้วย
นิดเดียวนิดเดียว
ทำไมต้องแกล้งแอนอ่ะ
อร่อยอร่อย
อร่อยไหม